นังเฝาก็เจ้าเปลี่ยงพอมันหอมบริปิีงมันซุกแล้พอมันซุกอยู่แล้วปิง่งมันหอมอาจารย์เสียเอามาแจวบเคยกินกันเคยกินแต่แจวต่อหรือว่าเคยกินบวชคอยทำบวจือ้อกินงแต่ไหนๆนเพื่อนบวชคอยกินไปได้ลูกเพิงอนแค่ลูกต่อเราคอยมักอยกนะรรกกกกู่แต่ลูกเพิงนนะธรรมดากินก็ได้บอกกินก็ได้แต่ลูกต่อนี่ได้ต้องกินหมกักกินขอากินใสไ่ไข่ ตำเจวอันนี้คอยกับซิลองลองปลนั้งมันจะเป็นจังไงรสชาติไข่มันก็คายคือกัาบผสมเจ้าลื้นกับกลาหมุยละเม็ดละอยากจะซิมาปลบริมาตรสำเร็ปิดอื้อปลืมเอาทางนี้ลงกนะ่อนเนาะสบายดีสบายดีสบายดียดตอนสักจาเรียบร้อยแล้วเจวเพิ่งก่อน มาจุ๊บจ้ามากินข้าลำกันเจยวลูกคนแสบๆปิงกับพักเจียเนี่เขาบริใส่หอมมาใส่หัวผักบวลลัวหรอกระเทียมครักไปโมบ้าน มาแล้วแม่กินก่อนเจ็บแคลน้าดนเบิ่งนี่เห็นว่าแคลใครดิจ่าลูกเผ็ดซับคอยกินแ่แจ่วแมงคงแจ่ว หวเ้เดี๋ยวรอจาลูกเพิ่งครั้งแรกทำลูกต่อนะเคยกินรึยิครับอรกักระโดน กระิ๊งกันไหมมะเขือก็ได้หน่อยเดียวแกแลไวไม่ ขอคนห้องแล้วไหม

ไปหว่านเก็บแห่ไปทำบุญกคนค่ะค่ะค่ะขอยอแม่เลแล้วน่ากล้าเมันก็หอมแล้วปากนี่บรู้หา เราอยารีดผมมันจะไปทางใดวะแล้วมันยุ่งเนี่ยแตชาเอย่นนม่นเนี่บอไวาเจ้ารีบให้เขาก็ได้แล้วไป

คุณเพือ,เองเฮื่อนค่ะฆ้าต้นหมาผงกำลังสิแก,ก่ ราวแรกจะไปอานน้ำทุกแค่นัตเด็กมัไปวัดมาจากไหนมาจากอ่ล

พี่แบบน,นี้เองน่าจะก่อนเหรอมาว่าเขาแบาให้แตกว่ะเอา้ามันจะแตกกันเรื่องของมันแตกกว่าตรงเตอร์เขาไม่เคยนะส้างมันกว่านี่ห้อนมันก็แตกแล้วล่ะเอ้าเอือ้เหรอ แตยามันร่มเนาะแต่ยามันร่มดึงขาวบ้านเนะ่ยดึงมาตะพึ่งเลยลาตีมาหนากหมดละเ,เอาบุเอาเหตไทม์น้ำเห็ดทาม์สองลักนะธรรมาดามึงจุดสุ่มมึงไาม์สองลัก นึ่งชาบ้านนะจองท่าแซ่ท่าซ่แซ่ก็ขึ้นมดดอกิยดนะพอ คำสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์2งมินอีนี่เด้ <S 2> <S 2> อพอแล้วแม่เรเาบอกกันไปคลิมหน้าคลิมนี้ลาไปก่อน